หาเพื่อนทำจ้ะ แม่กาวนี่ไม่ได้เป็นโค้ชออกกำลังกายไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะจ๊ะเนาะ เป็นแม่บ้าน รักสุขภาพ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยจ้ะ บิดเอวจ้ะ วอร์มกัน วอร์มร่างกายจ้ะ อากาศหนาวๆแบบนี้จะมาวอร์มร่างกายไปด้วยกันจ้ะ แม่กาวก็ หาเพื่อนทำไปจ้ะไปจ้ะต่อยมวยนะจ๊ะเนาะเบาๆกันก่อนจ้ะ หัวซ้ายนับหนึ่งจ้ะ เอาสักสามสิบครั้งนะจ๊ะเนาะ ไปจ้ะสควอตจ้ะไปเน้นกระชับต้นขาจ้ะไป ทำไปด้วยกันจ้ะ เอาสัก สิบห้าครั้งนะจ๊ะเนาะ ค่อยๆทำไปจ้ะ ไปจ้ะ เหมือนกระโดดตบแต่มันกระโดดนะจ๊ะเนาะ เอาสักยี่สิบครั้งจ้ะ เอาสามท่านะคะเนาะเบาๆนะจ๊ะเนาะแบบไม่กระโดดจ้ะใครพอมีเวลาก็ มาจ้ะมาทำไปด้วยกันนะจ๊ะเนาะ แม่เกาก็หาเพื่อนทำจ้ะไปจ้ะ บิดเอวไปมานะจ๊ะเนาะ ต่อยไปข้างหน้านะคะ หัวซ้ายนับหนึ่งจ้ะ สามสิบครั้ง โอเคสควอตจ้ะ สิบห้าครั้งค่ะ ลดทุกส่วนแล้วค่ะบัดเนี้ย โอเค เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะจ๊ะเนาะยี่สิบครั้งจ้ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจะเกินไปนะจ๊ะเนาะเบาๆกันเลยจ้ะ ไปจ้ะ ต่อยมวยจ้ะ บิดเอว ไปมาจ้ะ ต่อยไปข้างหน้าสลับไปมา หัวซ้ายนับหนึ่ง พอจ้ะ กระโดดตบจ้ะ